ครับ สวัสดีครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานความสิริมงคลให้กับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นการนำเสนอนะครับประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะครับที่เกี่ยวกับ ศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจของเรานะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับเรา ในฐานะมูลนิธินะครับแล้วก็ผมเองนะครับ เป็นประธาน บอร์ดบริหารมูลนิธิรักษา แล้วก็ศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจนะครับวันนี้ก็ได้รับประกาศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจนะครับ ตามที่ มูลนิธินะครับได้รับอนุญาตในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ โดยองค์กรเอกชนในศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจนะครับระดับประถมศึกษา ปีที่1ถึง6นะครับตั้งแต่วันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2567และระดับก่อนประถมศึกษาก็คืออนุบาลตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม2566นะครับ ตามกฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิขององค์กรชุมชนและองค์กรเอกชนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในศูนย์การเรียนพุทธศักราช2555นั้นนะครับ ในการนี้นะครับศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจได้ยื่น ประสงค์ขอเปลี่ยนแปลงผู้บริหารศูนย์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร โดยคณะกรรมการได้พิจารณาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวและศูนย์การเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครในคราวประชุมที่4พุทธศักราช2567เมื่อวันที่26สิงหาคมพุทธศักราช2567ได้พิจารณาคำขอแล้วมีมติเห็นชอบ ให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารศูนย์การเรียนจากเดิมนายชลิตศรีสมานเป็นนายสมบัตินาคนาวา นะครับวันนี้ก็เลยเป็นจุดนะครับที่มาพูดคุยแล้วก็พบปะกับทุกท่านแล้วก็ในฐานะผมนั้นเป็น ผู้นำสูงสุดของบอร์ดบริหารทั้งของมูลนิธิแล้วก็ศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจนะครับ วันนี้นะครับในการที่เราได้มาอ่านคำประกาศ ของสพฐ.ในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยทำให้เรารู้ว่า มันมี เรื่องของการที่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลักสูตรของเราก็ดีในเรื่องของผู้บริหาร ของศูนย์การเรียนก็ดีนะครับก็จะต้อง นำเสนอและก็ต้องได้รับความเห็นชอบนะครับจากสพฐ.ที่กำกับดูแลเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะสามารถบอกได้เลยว่าการจัดการเรียนการสอนของเรานั้นได้รับวุฒิของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพราะฉะนั้นบุตรหลานของท่านนะครับที่ศึกษาอยู่นะครับหรือกำลังของเรากำลังเปิดรับสมัคร นะครับนักเรียนทั้งระดับอนุบาล ระดับประถมและก็ระดับมัธยมนะครับ เราก็ มีการได้รับวุฒิเทียบเท่าและออกใบรับรองโดยกระทรวงศึกษานะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้บอกกับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้ลดคำครหาอื่นๆนะครับว่าการเรียนการสอนของเรานั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบของการกำกับดูแลของกระทรวงนะครับวันนี้ก็คงเป็นการชี้ชัดนะครับแล้วก็ผมเองในฐานะ ผู้บริหารสูงสุดทั้งของ มูลนิธินะครับที่เป็นผู้จัดการเรียนหรือผู้ที่ได้รับ อนุญาตนะครับ ในฐานะนิติบุคคลผู้รับอนุญาตนะครับก็วันนี้ก็มาชี้แจงว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารนะครับก็คือผู้อำนวยการ ของศูนย์การเรียนดารุณอินเตอร์นอเลจนะครับจากท่านเดิมนะครับมาเป็นท่านใหม่นะครับจากดร.คอลิดศรีสมานนะครับเป็นดร.สมบัตินาคนาวานะครับก็คงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งในเรื่องของการดำเนินการ นะครับที่ เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลและก็เพิ่มผลลัพธ์ให้กับบุตรหลานของท่านในแวดวงการศึกษา นะครับในพื้นที่ทุ่งครุหรือพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็เป็นอีก สถาบันหนึ่งนะครับที่สนับสนุน เป็นการศึกษาแบบทางเลือกนะครับที่เราสามารถที่จะ ดำเนินการจัดการศึกษาให้มันสอดคล้องกับ ความรู้ความสามารถและความต้องการของบุตรหลานของเราและก็เติมเต็มอนาคตของบุตรหลานของเราส่งไม้ต่อเพื่อเขาจะได้สรรสร้าง สังคมและอนาคตของเขาต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ เป็นการ มาบอกประกาศและก็ประกาศการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารอย่างเป็นทางการที่ได้รับ การเห็นชอบนะครับจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอจบในเรื่องของประกาศแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์